สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านมีเหรียญที่น่าสะสมมาแนะนำข้อมูลเพื่อเป็นข้อความรู้ศึกษาสะสมเหรียญกันครับก็คือ 5 สตางค์พุทธศักราช 2463 เป็นเหรียญนิกเกิลแบบรูครับข้อมูลดังนี้เหรียญ 5 สตางค์รูพุทธศักราช 2463 เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 6 ผลิตจากเนื้อนิกเกิลราคาปัจจุบันขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญโดยสภาพผ่านการใช้งานทั่วไปมีราคาหลัก10ถึงหลักร้อยบาทข้อมูลของเหรียญ 5 สตางค์รูพุทธศักราช 2463 ชนิดราคา 5 สตางค์ปีที่ผลิตพุทธศักราช 2463 สมัยรัชกาลที่ 6 เนื้อโลหะนิกเกิลลักษณะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่มีรูอยู่ตรงกลางขนาดประมาณ 17.5 มิลลิเมตรตามข้อมูลร้านค้าออนไลน์น้ำหนักประมาณ 1.9 กรัมตามข้อมูลร้านค้าออนไลน์รายละเอียดบนเหรียญด้านหน้าบริเวณรอบรูกลางเป็นรูปอุณาโลมมีอักษรคำว่าสยามรัฐอยู่ด้านซ้ายและคำว่าสตังค์อยู่ด้านขวาพร้อมระบุราคาเป็นเลขไทยอยู่ด้านล่างด้านหลังบริเวณรอบรูกลางเป็นรูปจากทักษิณาวัตรธรรมจักรมีศักราชบอกปีที่ผลิตคือ 2463 อยู่ชิดขอบบนรูกลางราคาปัจจุบันราคาซื้อขายเหรียญ 5 สตางค์รูพุทธศักราช 2463 ในตลาดของสะสมมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์และความคมชัดของเหรียญสภาพผ่านการใช้งานโดยทั่วไปมีราคาอยู่ นอกช่วงประมาณ 80-200 บาทสภาพไม่ผ่านการใช้งาน UNC อาจมีราคาสูงกว่านี้มากตามแต่ตกลงซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมราคาเหล่านี้เป็นเพียงราคาประเมินเบื้องต้นจากแหล่งซื้อขายออนไลน์ราคาจริงอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอผู้ที่สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมและดูราคาอัปเดตได้จากร้านค้าเหรียญสะสมออนไลน์หรือเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์หากท่านชื่นชอบข้อมูลแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ